ฮะ
สวัสดีครับสู้
อะฮูฮิฮูฮิ
ลงทางไหนวะ
สุดยอดสวัสดีฮาฟู สวัสดีฮาฟู
รถเจอขุด
สวัสดีฮาฟูเต็มไมค์เลย
อ๋อบางคน
แป๊บนึงกล้อง ปึ๊บอึ๊บไปเลยลูกพ่อ เดี๋ยวพ่อจะใช้รถ ไม่ทราบว่ามันจะเสียงดังเกินไปหรือเปล่า ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ฟาร์มเงินรอที่สนามแข่งของ กระผมไม่ทราบว่ามันจะเสียงดังไปหรือเปล่า เพราะตอนนี้ไมค์แม่งก็ไม่ได้ยินเสียงกระผมเลย ผมต้องจำเป็นต้องเปิดเสียงดังเพราะแม่งน้องกูก็เปิดเสียงดัง Bro, what the heck? รถไวว่ะ
วัดป่า
เพลงนี่ก็เกินไปครับแม่จ๋า
โอ้
โอ้ยรถเลยลื่น ไหลลื่นนี่หว่า รถสุดไหลลื่น ฟังเพลงนี่เลยฮะ บอกเลยว่าหูแตกกันไปเลย เฮ้เฮ้อิวอิว
เขาเล่นด้วย นี่คือกำลังถ่ายคลิปเหรอ
อ่า
อันไหนที่ถ่ายคลิปอ่ะ
กลมๆสีส้มเนี่ยแหละ แป๊บนึงน้องผมมาเพราะฉะนั้น หายตัว
อ่ะ
รีเซ็ตไงกดเพจ หายตัว
นี่พี่น้องซื้อรถได้ยัง
Oh no
น้องขอไปแต่งรถก่อน <laughs> เครื่องไหนแรง
แก้ใช่ไหมแบบแป๊บนึงครับทุกคนเดี๋ยวผมไปนี่ให้น้องก่อน วันนี้เราจะไปกันที่ร้านขายเรือเพื่อไปซื้อสปีดโบ๊ทมาใช้กันใช่ไหม เพราะพี่ยังไม่ได้ซื้อไงปิงซื้อไปแล้ว
ไม่รู้เดี๋ยวน้องจะซื้อเรือนี่ เดี๋ยวตังน้องพอก่อนน้องจะซื้อ
หมุนตัวไป
เฮ้ยอ๋ออยู่ข้างบน เดี๋ยวเราจะไปหาพี่ฟิล์มกันก่อนนะครับ
ชี้รถลงน้ำไปแล้ว ผมเพิ่งขายสปีดโบ๊ทไปอ่ะ มันตั้ง 30,000 กว่าเลยนะสปีดโบ๊ทเนี่ยผมต้องไปไอ้นี่แล้ว
ดูข้างในผมดีครับ
ไปสนามแข่งฟาร์มเงิน
น้องไปด้วย
เดี๋ยวพี่ค่อยเข้า ID ปิงแล้วก็ไปไอ้นี่ไปเอารูปภาพของรถทั้งหมดของปิงมาว่าปิงมีรูปอะไรบ้าง แล้วนะครับผมก็จะปรากฏขึ้นประมาณนี้เลยนะ รถอย่างเยอะอ่ะมีแต่เสียอย่างหนึ่งไม่มีอย่างเดียว เครื่องบินเนี่ย เครื่องบินตอนเปิดคลิปแรกของผม มันยังไม่มี ไปฟาร์มเงินก่อนแล้วโว้ย